สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับ เอาล่ะครั้งนี้นี่นำมาจากช่อง Everything Is Cartoon นะครับ มาจาก HRK Animation นะครับผม เรื่องหรือเปล่านะเนาะเออ โอเค นับจากนี้นะครับผมว่าแบบนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงเนาะโอเคป่ะไปดูกันเลยครับผม อืม ทางของพี่กล้า HRK Animate Free Fire กับฮานาก้า อืม โอเค ทิ้งลิงก์อยู่ที่ด้านล่างครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องน้องน้องชื่ออะไรครับ
ผมผมผมอยู่ป .หก ครับ
ไม่ผมถามน้องว่าชื่ออะไรครับ
ผมเพิ่งตื่นเลยพี่
เอาตื่นอะไรวะ
ทำไมชื่อมันปิ๊มปิ่มอ่ะเอาละชื่อก็เหมือนพี่เนี่ยปิ๊มปิ่มเนี่ย
ผมไม่
เอ้าทำไมโดนมันปิ้มปิ่มวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทำไมชื่อมันปิ๊มปิ่มอ่ะเอาละชื่อก็เหมือนพี่เนี่ยปิ๊มปิ่มเนี่ย
ผมไม่รู้เห็นเขาพูดกันครับ ผมก็เลยเอามาตั้ง
เฮ้ยเราไปไงมาไงเนี่ยครับ
ก็ส่วนมากขับรถครับ
เอา
พอดีอยากมาเล่นสงกรานต์ข้างนอกแต่เขาปิดครับ <laughs> เขาก็เลยมาเล่นในเกมแทนครับ
สงกรานต์มาเล่นไงครับขอสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่อนครับ
แล้วเธอก็เดิน
โอเคเราไปเริ่มเกมกันดีกว่าครับผม
เอา เริ่มเลยแล้วเริ่มเลยแล้ว
จ้า
เอาป่าไว้เออ
พี่
เฮ้ยคนคนข้างหน้าข้างหน้า
เอาอยู่
ใสใส
เอานี่เอาเอาอยู่อยู่นู่น
ใส
เอายิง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 
สวย เออ
พี่ ไม่ใช่ผมยิงไม่โดนสักนัดเลยพี่
เอ๊ะ เอา
เฮ้ย
โว้ยข้างหน้า
โอ้ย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 ข้างหน้าเหรอเดี๋ยว
เอ๊ะ
ทำไมพี่เก่งเอ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ ตายแล้ว
เดี๋ยว พี่แต่พี่เก่งมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ
ใช่ก้าเพิ่งรู้อ่ะพี่ก็เก่งมาอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะ
ปกติผมต้องแบบต้องช่วยเหลือพี่ตลอดอ่ะ พี่เอก
ใช่
เอ๊ะ
เอามึงด่า
เอ้าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เอาทำไมต้องเป็นโดนเสี่ยวอะไรมันเนี่ยเนี่ยเว้ย
แต่ตอนนี้
กูเหรอ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่า
มึงจะบอกว่ากู
เอาเอาเอา
เป็นตัวถ่วงเหรอ
ไม่ใช่ผมหมายถึงเกมยิงไงเกมยิง
เออ
เกมยิงก้าก็ต้องช่วยเหลือพี่ตลอด
ไม่ใช่ผมจะยิงได้เยอะอย่างนี้
คือยิงยิงได้เยอะกว่าพี่แบบว่าพี่ต้อง
แต่ผมไม่ได้ยิงเลย
เอา
คอยให้ก้าช่วยเหลือตลอด
ไม่ใช่ผมแบบต้องยิงผมจะยิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ยิงเลย
ก็คือหมายถึงว่าในเกมอื่นพี่ไม่ได้
กระเป๋า
เออ
ยิงเลยกล้ายิงหมด
เกมอื่นพี่ก็ยิงแต่ผมยิงเอ้ยพี่ยิงต่างใจ
เอา
ไป
เอายิง เอาน้องจ้องมองเลย
ก้าหัวพี่มันโผล่มาจากถังนี่ก็มองไม่เห็นอีก พี่สามารถเนียนได้ว่ะ
เอ๊ะ
อ้าว
เฮ้ยขับรถหนี
พี่ก็ขับรถขับรถไป
เอารอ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  เอาชนตายชนตาย
ขับรถไป
เอา ตายทันที ตายทันทีเว้ย เอาจองเลยจังวะ
พี่มันมีถังอีกไหมผมอยากเล่นถังบ้างวะ
ทางวะ
ก็เห็นเมื่อกี้นี้พี่
เอาเอาภาษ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 าอะไรไม่รู้ภาษามนุษย์ต่างดาววะ
พี่โดนชนกระเด็น
ไม่พี่แค่ไม่โชคดี
ถังกระเด็นเลย ก้านี่ไงถัง
เอาใส่
สวย
พี่เอกผมมองไม่เห็นอะไรเลย
เอา
ก็ต้องนั่งนั่งเดินมันจะเนียนมาก
เอาช้าช้าไปช้าไป
กล้าว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเราจะเดินถึงไหม
ช่วยผมด้วยครับผมมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ย
กล้าไม่ถอดถังเหรอ
เอาไม่ทอด
กล้าจะ
พี่ถอดไงอ่ะ
เลย
นั่นสิ
พี่เอก
เอ๊ะ
เอ้ย
อ้าวชี้ชี้ชี้อะไรกันเนี่ยเดี๋ยว
ขวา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 
เฮ้ยข้างหน้าพี่เอก ผมเนียนผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่
เออแค่นี้เราก็ไม่โดนแล้วว่ะ
เนียนเนียนจะจัด
เนียนไม่รู้เลยมันไม่รู้เลยสวย
น้องหนึ่งครับ
เอาเอา
น้องต่อครับผม
เอาลองดูเดี๋ยวเดี๋ยว
สวย
น้องหนึ่งครับ น้องต่อครับผม
เอาข้างหลังข้างหลังตีตายเลย
พี่คิดถูกจริงๆที่พี่ชวนก้ามาเล่น
แจ๋ว
ผมอยากได้ถังอีกอ่ะผมว่าเมื่อกี้ถังมันทำให้ผมแบบเนียนเข้าไปยิงเขาได้เลยอ่ะ
ทางอีกเออ
แล้วก้าทิ้งถังไปแล้วเหรอ
อยู่ดีมันก็ระเบิดพี่เอก
ก้ามันมีอีกถังหนึ่งแน่ก้าถังอยู่นู่น
เอา
เฮ้ยถังผมพี่เอกพี่หลอกผม
เอาทางปลอมเหรอ
มันเก็บไม่ได้เหรอ
ทางปลอม
มันเก็บไม่ได้
ถังฉากเหรอ
ถังแบบพี่ไม่เห็นผมจริงๆด้วย
เอาผู้ใหม่
ก้าไปเอาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ผมต้องมีของเล่นว่ะพี่นอนลง เอ้ย
เฮ้ย
เนียนจะจัด
เฮ้ย
ผมว่าเขาไม่รู้ผมว่าเขาไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
เอาข้างหลัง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 
เฮ้ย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 ข้างหลัง
ตายสบายเอ้ยหลังหลัง
เอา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 
หลัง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 
หลัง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 
เอาเอา
หลังพี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
หลัง
เอาควักไป
เออ นั่นแหละพี่ยิงเสริมกับกระสุนพี่หมดเหมือนกันพี่ไม่มีกระสุนจะยิงเลยชาร์จด้วยปืนพก
ผมไม่
นี่แน่นี่แน่
เว้ย
นี่แน่
ตายแล้วเหรอ
เอา
ตายหนึ่งตายหนึ่งก้านล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เออเอา
เฮ้ยแม่มันหิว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 
เอาฟาด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บ
มันหิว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 
ฟาดหน้าทำไมโดยกับกระทะฟาดหน้าหมดเลยวะเนี่ย เอาเอาเอา
ก็เอาอะไรไปทุบมัน
กระทะเออ
กระทะเหรอ
เอากระทะไป ปืนยิงไม่โดนเอากระทะมันเลยแล้วกัน
เอา กระทะไฟฟาดใส่อยู่
เฮ้ยผมฆ่าเยอะนะเนี่ย
กล้าเยอะกว่าพี่แค่สองตัวอย่ามาใช้คำว่ากล้าเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเมื่อกล้ายิงมากกว่าพี่แค่สองตัวเนี่ยนะไม่เข้าใจ
อีสปอร์ตอะไรนะ
ไม่นะ
เยี่ยมเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แต่ว่าจะมาให้ถังแบบนี้วะ เออแบบแบบนี้มันจะใช่เลยนะหรือเปล่าแบบนี้ เออแต่เป็นแล้วที่มันเกี่ยวกับมาจากทางนั่นนะเออใช่ใช่หรือเปล่าเนาะเออ เอาล่ะ ลิงก์ต่อไปก็คืออะไรนะเดี๋ยวตีเลยนะเจ้าบ้าอย่างก็ HRK Animated สายด่วนป่วน Free Fire โอเคทิ้งลิงก์อยู่ที่ด้านล่างอีกครั้งครับผม
เราลองตั้งชื่อแบบว่าเซียนเซียนปะ
ลงชื่อองลงชื่อ
แบบชื่อแบบพวกคำคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่พี่ข้างหน้าผมข้างหลังอ่ะ
พี่จะตั้งว่า
อ้าว ลงชื่อที่กำ
ก็พี่ตั้งชื่อว่ากำตดมันมีชื่อนี้อยู่แล้ว
เอ๊ะ
ใครมันตั้งวะเนี่ยโอเคงั้นพี่จะตั้งเป็นถึงจะเซ
เอาที่เขียนลงถึงจะเซียนวะ
ียน
ถึงจะเซียนเหรอ
ถึงจะเซียน
เฮ้ยผมรู้แล้วว่า
ถึงจะเซียนวงเวียนใหญ่
ลงชื่อวงเวียนใหญ่ ว้ายเอาเอาเอาก็ไปก็ไปอยู่ เออเออ
ทำไมกล้าปอดใหญ่จัง
อ้าวคงค้างวะ
ซัมเบิงอยู่เด้อ
ถ้าหากว่าเธอ
อ้าว
นั้นนาละกันนะกับเขา
จะร้องเพลงทำไมวะ
อ้าวอ้าว
เอ้า นายด่าเราทำไมเราแค่ร้องเพลงเองอะ
อืม ร้องเพลง
เออขอโทษก็ได้ เป็นนักแคสเกมไหมเนี่ยเพื่อน
เว้ย
นายดูนักแคสเกมด้วยหรอ
ช่องอะไรเนี่ยพี่
ช่องวะ
ไม่นายดูนักแคสเกมด้วยหรอ
พูดดังๆนี้ไม่ได้ยิน
อ้าว
เอ้า
เวรกรรมเว้ย
โดนดุเฉย
ดุเลย
ดุดันจังวะเนี่ยฮัลโหล
ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้ว
เมื่อกี้ยังมึงอะกูอยู่เลย
อ้าวได้ยินแล้วได้ยินแล้ววะ
เฮ้ยขวาขวาขวายิงก่อน
เออเออเออ
สวยมาก
ยิงได้ดีเฮ้ย
โอ้ยลูกลีดอ่ะ อ้าวแอบเห็น
เออ
ดาวเพื่อน
อ้าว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 ยิงตายเลย
เออสวย
สวยเฮ้ยผมว่าใช่แล้วพี่อย่ากวนส้นตีนนี่พี่อยู่ช่องไหน
เฮ้ย
นี่นี่ได้เอาสมบัติมาแล้วเยี่ยม
นายพูดเพราะหน่อยดิเราแบบว่าเรากำลังรณรงค์การใช้คำพูดที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยหยาบคายอะไรเงี้ย
ได้พี่
ไม่พูดหยาบ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะพูดกับพี่ดีๆ
เลย
ขอบคุณมากครับ
พี่บอกก่อนพี่อยู่ช่องอะไรพี่
นายติดดาวไว้ช่องอะไรอ่ะ
เอ้าผมถามพี่พี่ก็ตอบพี่อยู่ช่องไหน
ช่องไหนวะ
เอา นายคิดว่าเราช่องอะไรล่ะ
ช่องแซดอะไรนี่แหละ
แซดอะไร
เป็น
แซด
จำได้ไม่อ้วนมาก
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาช่วยด้วยหลัง
เอาเอาเอา เว้ย
มาก
พี่พาผมไปใช้เกมด้วยผมอยากดัง
แคทเกมอ่ะ อยากดังวะ
เห็นไหมผมฆ่าได้ทั้งสองตัว
อยากดังทำไมอ่ะ
เอา
ผมอยากมีคนติดตามเยอะพี่
ยืดเป็นนักเดชด้วยนกสองตัววะ
อ๋อ
ข้างหน้าผมมีเดินตามลูกพี่มาน้อง
เอา
มันอะไรกันแน่วะเฮ้ยบนบนบน
เอา ยิงเรียบเลย
ใช่เลยเฮ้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 ยกำแพงกำแพงกำแพง
คนตาย
โอ้ยโอ้
คืออะไรพี่
ยยังโหดโหดจริงอันนี้โหดจริง
เอ้า ตาย
พี่บอกก่อนช่องไหนผมอยากออก YouTube
เอ้า อะไรวะ
ต้องเริ่มจากนายพูดเพราะๆก่อนน่ะ
ผมพูดเพราะอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนผมมันนิสัย ผมจะพูดเพราะแล้วผมอยากออก
เอาเซนเซอร์
YouTube
นายรู้ได้ไงว่าเรา cast เกมลง YouTube
ก็เสียงพี่มันใช่อ่ะไอคนนั้นแหละไอคนตัวแซดๆอ่ะ
เอ๊ะ
คน
Z
ไม่ได้
ไหนว่าตัว Z
Z
พี่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ผมไม่พูดเพราะแล้วนะ
เออ
อ๋อผมรู้แล้ว
อ่ะ
แซดอ่ะ
แซด อาร์ เค ใช่ป่ะ แซด อาร์ เค
เดี๋ยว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  แซด อาร์ เค วะทำไมมันช่อง แซด อาร์ เค
ผมบอกผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่
นายไม่รู้จักวงเวียนใหญ่แคทเกมมิ่งจริงเหรอ
เดี๋ยวผมลองไปดูลองไป search ดูอ่ะ
วงเวียนใหญ่ cast เกมมิ่งอะนะ
วะ
ไม่ใช่พี่อยู่ช่องแซดแซดไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วว่า แซด อาร์ เค
แซด อาร์ เค
แซดอ่ะไอหมอกมึงไป search ดิคือช่องอะไรวะ
<laughs> มึงด่ากูอีกแล้วเหรอ
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้
เอาอย่าเหยียบ
อ๋อ
พูดบ้านมึงอยากพูดคำหยาบกูจะออกช่องทีวี
<laughs>
<laughs> ไม่แฟร์
ชื่อเล่นพี่อะชื่ออะไร
ชื่อเล่นพี่เหรอพี่ชื่อเล่นพี่ชื่อจี๊ด
พี่จิ๊บวะ
ไม่ใช่พี่ไม่เอากวนกวนดิผมไม่ไม่อยากด่าพี่เนี่ยผมอยากช่อง
เอ้า
พี่ทำตัวไม่น่ารักเหมือนในช่องเลยนะ
เว้ย เออรู้ใจเยอะ
ตีเลยไอ้เต้าบ้า
<laughs>
เออ
รู้ได้ยังไงวะว่าพี่ทำตัวแบบไหนในอะไรยังไงเนี่ย
เอา
พี่ต้องพูดจาเพราะๆห้ามกวนประสาท
ได้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาผมลงช่องผู้ติดตามพี่ขึ้นเลย
อืม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ผมว่าใช่ว่ะ
แต่นายจำไม่ได้เลยเหรอว่านายว่ามันคือช่องอะไรอ่ะพวกแบบสายด่วนป่วน Free Fire อย่างเงี้ยนายเคยดูปะ
เคยพี่ก็พี่ไงที่เล่นแต่
เอา
Free Fire อย่างเดียว
เอาฟรีไฟวะ
พี่เล่นแต่ Free Fire อย่างเดียวเหรอ
เฮ้ยไม่มีเกมอื่นด้วยแต่ Free Fire เป็นเกมหลักของพี่
เอ๊ะ
<laughs> นายไม่รู้จักพี่เอกเหรอ
พี่เอก HEARTROCKER HEARTROCKER ล็อก
อ๋อรู้จัก
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้จักได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหรือเขาคือพี่เอกวะ
พี่เอก
กูเอ้ยกูสับสนหมดแล้วปั้นเขาหน้าแล้ว
เยี่ยมเลย
เฮ้ยหลัง
อุ้ย
เจ็บ
ลบไปลบมา
โอ้ยเจ็บ
ว้าวว้าวว้าว
เออ
สำเร็จเยี่ยม
การยิง อีสปอร์ตเย้
พี่เอาคลิปลงคลิปด้วยนะ
<laughs> เราชื่ออะไรก่อนเราชื่ออะไร
เอก HEARTROCKER
เฮ้ย
แจ๋ว
เย้มีคนรู้จักกูแล้วเว้ย <laughs> ไม่ตั้งนานกว่าจะรู้ นายเชื่อไหม เชื่อไหมกูตามหาคนมาตั้งนานกูกว่าจะเจอคนที่รู้จักกูเนี่ย
เจอกันพี่แค่นี้แหละ
ให้ตายเถอะ
เว้ย เยี่ยม <laughs> แจ๋วแจ๋ว แล้วถ้าเมื่อกี้นอนนี่นะเมื่อกี้ถ้าจาก HEARTROCKER นะพี่เอก HEARTROCKER มันรู้จักแบบนี้มาเลยเนาะ โอเคแบบนี้มาแบบนี้ใช้เปล่าอันนี้โอเค โอเคจากช่องอะไรนะสูบน้ำเข้านา เอส อาร์ เค Animate สายด่วนป่วน Free Fire โอเคทิ้งลิงก์อีกสุดท้ายครับผม เอ๊ะ เอา
สูบน้ำเข้านา
<laughs> สูบน้ำเขาเนี่ย
คิดอะไรอยู่วะตอนตั้งชื่อ
อ้าว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนายสูบน้ำเข้านาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมนายถึงตั้งชื่อว่าสูบน้ำเข้านา
บ้านใกล้นา
อ๋อบ้านใกล้ทุ่งนาแล้วทำนาหรือเปล่าอ่ะ
บ้านใกล้นา
ทำ
ก็เลยสูบน้ำเข้านา
ใช่ใช่ใช่
เอา
มันมีงูเยอะไหม
เหี้ย
ไม่เคยเจอนะ
คือเราเรากลัวงูมากเลย
เราก็กลัว
ก็งูอ่ะ
แล้วนายอยู่ได้ไงในนาเนี่ย
โอ้เราชิวๆถ้ามันกัดเราก็กัดมันคืน
กัดวะ
สุดยอดไปเลย
งูนี่อร่อยนะ
อร่อยเหรอเราไม่เคยกิน
เราไม่เคยกินเหมือนกัน
อ้าวไม่เคยกิน เอ๊ะลงละ
ไอเรามีรถ
อ้าวรถตาม
เฮ้ยชิบหายแล้ว มารถเรารับรองปลอดภัย ขึ้นรถมาไอ้น้องโอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ไง เฮ้ยชิบหายแล้วนึกว่าชนได้
เอาชนปลายโฆษณา อ้าวชนอีก
ขับรถไงครับเนี่ย
นายอย่าวะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเคนายไว้ใจเราได้เลยเราขับรถให้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขึ้นอยู่บนภูเขา ทำไมขึ้นบนอยู่บนภูเขาเหรอเนี่ย
ซื้อใบขับขี่มาขับอะ
นายอย่าว่าดินี่เราน้อยใจนะเนี่ยใครๆก็บอกว่าเราขับรถเก่งนี่ไงเราก็ไปตรงบอลลูนแล้วเราก็ได้ของ
อีกแล้ว
ชนอะไรอีกแล้ววะเนี่ย
อ้าว ผิดทางวะ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
มาดิครับ
อ๋อเพลง
Hard, this my yard. Won't be giving up at the start. Seeing struggles like, oh my God, still I'm standing here.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกระดูกแขนหัก
นายเรามีอะไรอยากถามอะ
อะไร
นายรู้จักคนชื่อเอกปะ
เอกเหรอ
ที่อะไรนะ
เอก
เอกเดี๋ยวนะ
เอกชัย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 เหรอ
<laughs>
เอก
ทำไมลงมาที่เอกชัยทำไมมันเอกชัยโอ้โห
อะเดาเดาเราว่านายเดาไม่ยากหรอกเอกอะ เอกก็มีไม่กี่เอกหรอก
พระเอก
พระเอกไม่ใช่
อ้าวอ้าวนี่มันนี่มันละครนี่นะพระเอกวะทำไมลงแบบนี้พระเอก
ไอ้นะมันละคร
พระรอง
พระรองมันมีคำว่าเอกที่ไหนล่ะ
อ้าวอ้าวพระรองวะเออทำไมมาลงแบบนี้พระรอง
กูนึกไม่ออกเลยเนี่ย
ลองนึกดูดีๆเดี๋ยวก็นึกออกแหละ
เอก เอกเอกเอก
อ้าวเอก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 
นั่นมันไก่ขันตอนเช้ แล้วนายเวลานอกจากเล่นเกมนายทำอะไรอ่ะแบบเวลาว่างๆอะไรเงี้ย
ไปนั่นไปนี่บ้างเที่ยวบ้าง
เอ๊ะ
นายอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัด
แพร่แพร่นะปะ
เอ้า นายเป็นคนแพร่อย่างนี้นายก็ดู YouTube บ่อยดิใช่ปะ
ก็ดูบ้าง
อ๋อดูดูแบบว่าดูดูอะไรบ้างอ่ะใน YouTube
ดูเกม
อ่าแล้วแบบว่า
โอเค สู้โดม
ชื่อเอกเงี้ยจำได้ปะ
เอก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 
อ้าว ลงเลย
ทำไมมันไปออกเอกเอกเอกตลอดเลยวะเอางี้ช่อง HEARTROCKER นายรู้จักไหมอะ
เอ๊ะ
พูดชื่อช่องก็จบแล้ว
เอา
พูดชื่อช่องก็จบ
นึกว่า
ช่องเขาดังมากเลยอะ
ดังดังเดี๋ยวก็ดับอะ
เอ๊ะ
สูบน้ำเข้านาจะพังงาดบ้าง
นายจะตั้งชื่อช่องด้วยเหรอเราเราต้องไปดู
สงัด
HEARTROCKER แล้วเราจะได้รู้ว่าคนเทพๆเขาเล่นกันยังไงวะ
โอ้ชอบฮาร์ร็อกเกอร์อ่ะ
เรายิ่งกว่าเทพอีกนะ
นายยิ่งกว่าเทพอีกเหรอเฮ้ยเหลือสองคนข้างหน้าแน่ๆเรากำลังจะเป็นแชมป์ว่ะ
เอ๊ะ
แชมป์ประเทศไทย
ประเทศไทยวะ
นายนี่มันสุดยอด
เกินสุดยอดอีกอะ
ยังเกินสุดยอดอีกเหรอ
ปลายยอดอะ
ปลาย
เอาปลายยอดเอาลงขึ้นเดินที่ปลายยอด
ยอดก็มาว่ะคนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังนายข้างหลัง
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง เพลงอีกอ๋อ เอา แจ๋ว
ไหนนายบอกว่ายิ่งกว่าเทพไงในค่าสองเท่าเราเนี่ย damage ก็น้อยกว่าเราเนี่ย
เทพตกอับ
เทพตก
อ้าวเทปตกอัพ เฮ้ยล้มเหลวเนี่ยเออ
สรุปนายดูช่อง HEARTROCKER จริงมั้ยเนี่ย
จริง
มีอะไรจะฝากคนดูไหมให้แบบว่าไปติดตามช่องนายมีไหม
เอ๊ะ
ไม่มี
มีสมมุติว่านายตั้งช่องไงนายนายลองแบบว่าโฆษณาช่องตัวเองดิ
วันๆก็อยู่แต่นานะครับไม่มีอะไรทำก็อยู่แต่นาครับ
เว้ย
สมกับเป็นโฆษณาจริง
เว้ย เยี่ยมสุดยอดเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะแล้วมันจะมาจากตลกแบบนี้มาแอนิเมะแบบนี้หรือเปล่าวะเนี่ยเออ หรือแปลแบบจะเป็น HEARTROCKER เนี่ยครับผมว่าเออแล้วที่แบบนี้มันจริงๆแบบนี้มะแล้วมันลงแบบใน HEARTROCKER เนี่ยนะ <laughs> จะมันแบบนี้ไม่มั่วเออเออโอเคโอเค โอเคครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ใจนะครับมาจากช่อง HEARTROCKER และ Everything Is Cartoon โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ